แล้วตามด้วยเสียงที่พูดกับพวกผมอะว่าเอาของวางที่เดิม ผมกับเพื่อนก็มองว่าแบบเอ๊ะทำไมตุ๊กตาเนี่ยถึงไปอยู่บนหิ้งนะครับแต่ก็แบบด้วยความแบบเราสนใจกับลูกแก้วที่อยู่ในตัวเรามากกว่าครับ ก็เลยกะว่าแบบจะเอาใส่ในกระเป๋าเนี่ยไปให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะออกจากบ้านหลังดังกล่าวครับ แต่ในตอนที่กำลังจะก้าวออกจากประตูใช่ไหมครับ พี่ตั้มครับประตูอ่ะมันปิดใส่หน้าพวกผมดังตึ้มเลย
อืมแบบไม่มีลม
ไม่มีลมครับมันปิดเลยปิดขังอะพี่
โอ้ ครับ
แล้วตามด้วยเสียงหัวเราะเหมือนหัวเราะแบบเสียงหัวเราะเด็กแหลมๆอะครับซึ่งดังภายในบ้านหลังนั้น แล้วก็พอผมหันกลับไปมองใช่ไหมครับตามทิศทางของเสียงที่ได้ยินเสียงหัวเราะ บนหิ้งที่มันมีตุ๊กตาวางอยู่ครับพี่ตั้ม ตุ๊กตา ตัวนั้นเนี่ยดวงตาเปล่งประกายออกมาเป็นสีแดง
โอ้ย
แล้วตามด้วยเสียงที่พูดกับพวกผมอะว่าเอาของวางที่เดิม
เออ
ด้วยความกลัวครับพี่ตั้มผมอะรีบควักอะลูกแก้วออกจากกระเป๋าอะแล้วก็วางคืนที่เดิมอะคือหมดทุกลูกเลยนะพี่ที่ผมหยิบมา
อะฮะ
แต่ในตอนนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้สังเกตว่าเพื่อนของผมอะเขาอะคืนหมดแล้วหรือยัง ด้วยความกลัวครับด้วยความเป็นเด็กอะก็รีบพังประตู แล้วก็ออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมกับเพื่อนเราออกมาพร้อมกัน
ครับ อืม